ผลของพฤหัสบดีจรกลับเข้าไปเดินในราศีมังกรต่อคนทุกลัคนาราศีระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นก็กลับมาพบกันใน YouTube ของพวกเราว่ากันด้วยการเดินผิดปกติแล้วก็ย้ายราศีระยะสั้นๆของพฤหัสบดีจรหัวหน้าดาวดีหรือสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดที่จะคุ้มครองที่จะดูแลทุกดวงชะตาเปรียบเหมือนกับระบบสุริยะจักรวาลของพวกเราถ้าเกิดจะมีอุกาบาตจะมีลูกหินใหญ่ๆตกลงมาใส่โลกพฤหัสบดีก็จะดูดเข้าไปก่อนเป็นด่านหน้านะคะเขาถือว่าพฤหัสบดีเนี่ยเป็นหัวหน้าดาวดีเลยทีเดียวก็มีอันจะเดินผิดปกติข้ามราศีป้าฟองเลยเอาช่วงระยะเวลานี้มาทำนายให้กับท่านที่เกิดทุกลัคนาราศีเป็นช่วงจังหวะชีวิตระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเค้าโครงของ YouTube ของพวกเราตอนนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันอาทิตย์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูในรูปประกอบด้วยก็จะดีนะคะ เริ่มด้วยดาวใหญ่สองดวง คือพฤหัสบดีจรหรือเลขห้าฝรั่งหัวหน้าดาวดีกำลังเดินผิดปกติคือเดินถอยหลังนี่ทางโหรเรียกว่าพัก พักแปลว่าเดินถอยหลังจริงๆดาวก็เดินหน้าไปเรื่อยนั่นแหละแต่พอมองจากโลกบางทีก็ดูเหมือนถอยหลังบางทีก็เหมือนเดินหน้าบางทีเดินเร็วบางทีเดินช้าบางทีเดินนิ่งนะคะในทางโหรใช้โลกเป็นจุดศูนย์กลางถึงแม้ว่าจะฝืนข้อเท็จจริงว่าระบบสุริยะจักรวาลของพวกเราพระอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางแต่ว่าเราไปยืนทำนายบนดวงอาทิตย์ไม่ได้เราก็เลยต้องทำนายจากโลกที่นี้พฤหัสบดีจรเนี่ยก็เดินผิดปกติถอยหลังนะคะเดินผิดเดินถอยหลังมานานละเอ่อถ้าถามตรงๆนะคะก็มานานแล้วเห็นไหม <laughs> ทั้งหมอทั้งอะไรปรับกันใหญ่นะคะแล้วก็จะเริ่มกลับเข้าเดินในราศีมังกรอีกรอบระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จนถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างนั้นก็จะวกกลับจากเดินถอยหลังแล้วก็เดินถอนเดินหน้าช่วงวกกลับน่าสนใจจะเป็นตัวที่เรื่องสำคัญจะเกิดนะจำวันไว้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ จะอยู่ถึงแค่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป้าฟองก็เลยจับเอาช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาทำนายทายทักให้ทุกดวงชะตาแบบกว้างจริงๆ กว้างเป็นทะเลเลยแต่หวังว่าก็จะมีอะไรบ้างล่ะ เพราะว่าพฤหัสบดีเป็นหัวหน้าดาวดีไง ในขณะที่พระเสาร์จรเอง ก็หัวหน้าดาวร้ายดวงใหญ่ที่สุด เออก็เดินผิดปกติอยู่ในมังกรนี่เหมือนกัน เอออย่าข้ามไปเลย เดี๋ยววุ่นวายขายกระจาดกันใหญ่ เอาป้าฟองสรุปออกมาให้ฟังง่ายๆแบบภาษาโหรที่คนไม่บ่นกันมากก็แล้วกันว่า ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พฤหัสบดีจรจะกลับไป เดินผิดปกติบ้างเดินปกติบ้างในราศีมังกรเนี่ยผลกับทุกลัคนาราศีจะเป็นยังไง เอาถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะคะ ถ้าหลังจากนั้นก็จะมาทำนายกันอีกครั้งเมื่อมีเกณฑ์เปลี่ยนนะคะ เอาละอันดับแรกป้าฟองว่าผลเรื่องนี้ เอ่อที่พฤหัสบดีจรจะย้ายเข้าไปเดินในราศีมังกร ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับแรกบอกข่าวร้ายก่อน สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุน เจอหนักละ ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่เกิดในชีวิตตลอดเวลานั้น เกณฑ์จากพฤหัสบดีจรกลับเข้าไปเดินในราศีมังกรนี้จะออกแนวร้ายมาก ตำราบอกให้ เอ่ออาจจะได้ความผิดหรือต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ เสียเงินเสียทองก้อนใหญ่ จากเรื่องภาษีหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของคน ไม่รู้ว่าของใครล่ะ บางคนถูกปรับภาษี บางคนได้ภาษีคืน ได้รับผิดชอบงานใหญ่ทั้งเหนื่อยและหนัก ถ้าด้านดีอาจจะได้มรดกหรือภาษีคืนอย่างที่ว่า แต่ถือว่าเป็นช่วงดวงตกมาก แล้วหลังจากนั้น เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป ชะตาจะค่อยๆฟื้นครึ่งหนึ่ง ดูที่อเมริกาค่ะ ยังพฤหัสยังไม่ทันย้ายเข้าเลย เอ่อ ต้องถอนทหารออกจาก อัฟกานิสถานพระท่านโจไบเดนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อในสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศไว้แล้วตัวเลขติดเชื้อโควิดนะผวาอีกอะเกินแสนอีกอะ แล้วยังไม่รู้เลยว่าช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง เก้า พฤศจิกายนป้าฟองว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ที่อเมริกา ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเท่านั้น แผ่นดินไหวหรือเปล่าไม่ทราบเออไม่ไม่รู้ล่ะมันจะต้องมีบาดเจ็บล้มตายมีเรื่องเสียหายเยอะแยะ นะคะก็ระวังไว้ไม่ต้องจิตตก ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุนพอ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วชะตาจะค่อยๆฟื้นครึ่งหนึ่ง ช่วงนี้ก็ท่องคาถาแคล้วคลาดของพระอาจารย์มั่นไว้นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราศีที่สองลัคนาราศีที่สองที่ออกแนวร้ายคือท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในชีวิตตลอดเวลานั้นเกณฑ์ที่พฤหัสบดีจรกลับเข้าไปเดินในราศีมังกรจะออกแนวร้ายเสียเงินเสียทองมีค่าใช้จ่ายมากแบบไม่คาดฝันกลับมามีเรื่องอภิมหาอึดอัดอีก จากเดิมแค่เพียงอึดอัดแล้วเริ่มฟื้นก็กลับไปเป็นอภิมหาอึดอัดอีกช่วงสั้นๆ หรือไม่ก็ถูกบีบหรือไม่ก็มีอาการเหมือนถูกจำกัดเสรีภาพแบบแปลกๆเช่นบางคนถูกดึงเงินบางคนถูกเบี้ยวหนี้เฉยๆเงินควรจะออกเอาเบี้ยวซะแล้ว <laughs> อึดอัดมากเดี๋ยวป้าฟองดื่มน้ำหน่อยนะ เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละบางคนน่ะถูกจำกัดเสรีภาพอะ <laughs> ต้องเฝ้าไข้อะ <laughs> ไปไหนไม่ได้อะเขาไม่ให้ไปไหน <laughs> คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าเดี๋ยวจะเอาโควิด สิบเก้า ไปติดในสถานที่ต่างๆของเขา <coughs> อ้าวไอแล้วไอคอกคอกไอกระดอกกระแดกนั่นคือท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม ต่อไปราศีที่ออกแนวร้ายแต่ร้ายน้อยกว่าเออ <laughs> พฤหัสบดีภพที่หก จะออกแนวร้ายบวกดี เอ่อจะออกแนวร้ายน้อยกว่าเป็นมรณะหรือวินาศท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ พฤหัสบดีเข้าไปเดินในราศีมังกรเป็นภพอริภพของการต่อสู้ดิ้นรนเอ่อจึงเชื่อว่าระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ พวกในบรรดาสิ่งร้ายดีที่เกิดในชีวิตตลอดเวลานั้น ปรากฏการณ์ที่จะโดดเด่นออกมาคือได้ต่อสู้ฟันฝ่ารอบใหม่ในระดับสั่นสะเทือนเล็กๆในชีวิตเลยทีเดียวเช่นการเรียนในที่ลึกลับหรือห่างไกลหรือเริ่มแก้ไขปัญหาหนี้สิน หรือแก้ปัญหาสุขภาพที่ส่วนใหญ่คาดว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะตำราบอกป่วยก็ดีขึ้นนะ พฤหัสบดีท่านไม่ให้โทษกับใครอ่ะหรือบางคนพยายามแก้ปัญหาชีวิตเกี่ยวกับลูกน้องหรือคนใช้เพื่อให้ได้คนที่ถูกใจอีกทั้งแนะนำว่าต้องกล้าทะลุ ทะลุในเรื่องระเบียบกฎหมายที่เป็นอุปสรรคแต่จะต้องระวังถูกคนมารยาใส่ความไว้บ้าง ป้าฟองเชื่อว่าได้สู้กันสนิทสนุกอะระดับสั่นสะเทือนชีวิตอะเออมีหนึ่งคนใกล้ชิดกับป้าฟอง <laughs> ลัคนาสถิตราศีเนี่ยเริ่มสู้เรื่องเรียนต่อเอกที่สเปน <laughs> เรียกกันว่าสั่นสะเทือนทั้งชีวิตเลยสั่นสะเทือนทั้งครอบครัวเลย <laughs> ไป โทรมาทุกวัน <laughs> โทรมาทางไลน์ <laughs> วันนี้เจอดีแล้วมีเด็กไทยไปโดนล้วงกระเป๋าที่บาร์เซโลนาลูกป้าเนี่ยมันเตรียมไป <laughs> เขาคือลูกป้าคือพราวฟองจามอนจันทร์ได้ไปสู้รอบใหม่เลยค่ะชัดเจนยิ่งกว่าชัดอีกอะเริ่มไปเรียนน่ะมีนักเรียนนักเรียนคลาสทั้งหมดยี่สิบคน มีเอเชียอยู่แค่สองคนคือจีนกับไทยอะ <laughs> ไปสู้กับเขาสู้สู้กับเขาล่ะสู้รอบใหม่สู้อย่างแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเลยทีเดียวเออ ทีนี้พวกที่ออกแนวดีอะ พวกที่ออกแนวดีบ้างนะสามราศีไปแล้วออกแนวร้ายคือ มิถุน กุมแล้วก็สิงห์ต่อไปนี้ ติดกลุ่มออกแนวดีท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกรพฤหัสบดีเข้าไปเดินในราศีมังกรยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึง เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นคือพฤหัสบดีมาทับลัคนาอ่า ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้นเกณฑ์นี้จะทำให้สั่นสะเทือนในชีวิตตัวพวกท่านเองแบบแผ่นดินไหวย่อมย่อมอ่ะ แต่คาดว่าผลน่าจะออกมาดีมากกว่าร้าย จึงควรใช้ช่วงนี้ปฏิรูปชีวิตหรือตีฝ่าออกจากกรอบเดิมๆเพื่อเปลี่ยนสถานะอีกครั้งเพื่อกำหนดตัวตนของพวกท่านและจำไว้ว่าถ้ามีคนหาเรื่องคนใหญ่กว่าจะช่วยเหลือเออพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> ใครไม่รู้หาเรื่องบิ๊กป้อมบอกเลยสามปอไปด้วยกันแล้วท่านก็รับปากว่าท่านจะปฏิรูปท่านจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับสสเห็นไหมนำมาก่อนแล้วยังไม่ทันถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เลยพฤหัสบดีมาต้องลักผู้มีศักดิ์จากมีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง <laughs> พี่ป้อมออกมาเอาตัวขวางเลย <laughs> เอาละ ราศีต่อไป ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน ในบรรดาเรื่องดีลาร้ายที่เกิดกับชีวิตตลอดเวลานั้น ก่อนหน้านี้พวกท่านจะอึดอัดใจในตัวเองและงานถึงแม้จะมีเรื่องดีจากงานพิเศษหรือรายรายได้พิเศษแต่ตัวพวกท่านอึดอัดมากทั้งตัวเองและงานประจำ หรืออาจจะเรื่องพ่อแม่หรืออะไรต่อมีอะไรต่อไปนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะที่แม้ตัวท่านและงานอาจจะไม่โดดเด่นมากมายนักแต่ด้านดีคือหายอึดอัดชั่วคราวและน่าจะพลิกได้โชคซ้อนโชคด้านรายได้ทั้งจากงานหลักและงานพิเศษตามระดับวาสนาแถมยังแคล้วคลาดการสังคมส่งผลดีแผ่บารมีไปถึงคู่ครองและหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลายและบรรดาลูกๆและญาติพี่น้องพฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดอ่ะ เอ่อจะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายอ่ะแคล้วคลาดด้วยสิงหเกณฑ์อ่ะสิงห์พฤหัส ภพสิบเอ็ดนี่แหละสวยนักละ ที่ป้าฟังเล่าให้ฟังบ่อยๆอ่ะ สิงหเกณฑ์อ่ะแคล้วคลาดอ่ะพิเภกอ่ะ เอ่อพระรามยกทัพกลับไปแล้ว หลังจากที่ยอพิเภกให้ครองกรุงรงกามหาบาลยักษ์สายกทัพมาจะฆ่าพิเภกแก้แค้นแทนทศกัณฐ์พิเภกรู้แล้วว่าตายแน่ตายแน่ตายแน่เพราะว่าตัวเองเป็นโหรไม่ใช่นักรบบรรดานักรบทั้งหลายทั้งหนุมานทั้งสุครีพทั้งใครต่อใครพลลิงยกทัพกลับไปกับพระรามแล้ว อย่าว่ากระนั้นเลยหยิบยกกระดานชนวนมาเพื่อที่จะคำนวณดูดวงชะตาของตัวเองและดาวจรพบว่าพฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดอยู่จะมีผู้ช่วยชีพสังขาปรากฏว่าหนุมานเหาะด้านเมฆลงมาช่วยรอดตายเลยนี่แหละ <laughs> สิงหเกณฑ์ละ ดีใจด้วยระยะสั้นๆนี้ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน ต่อไป ไล่ตามไล่ทวนเข็มนาฬิกานะท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในชีวิตตลอดเวลานั้นจากการที่พวกท่านก่อนหน้านี้ต้องแบกภาระหนักเรื่องงานมานานแสนนาน <laughs> โอ้โห พระเสาร์เข้าภพที่สิบสร้างฐานการงานใหม่ พระเสาร์มาเป็นสิบเหรอให้เกรงไฟศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ บางทีเจ้านายสองคนรบกันหลบไม่หวาดไม่ไหวเจอเรื่องฟืนไฟหู้ร้อนเนื้อเดือดเนื้อร้อนใจสร้างฐานะการงานใหม่ทีนี้พอพฤหัสบดีเข้ามาร่วมกับพระเสาร์ พฤหัสบดีจรเข้าภพที่สิบค่ะ จะเกิดอาการสั่นสะเทือนเลือดลั่นแบบย่อมย่อมในเรื่องงานเกียรติยศชื่อเสียงผู้บังคับบัญชา คาดว่าจะเป็นระยะชื่อเสียงดีพอประมาณสำคัญเงอคืองานที่ชะงักต้องทบทวนแก้ไขมานานจะเริ่มคืบหน้าเดินหน้าอีกรอบและตำราบอกว่าถ้าป่วยหรือมีปัญหาจะไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรืองเหมือนเมืองของพวกเราเลยเดี๋ยวเมืองก็ได้เกณฑ์นี้เดี๋ยวเขียนต่อตอนหน้าไม่ปล่อยมุกซ้อนมุก ต่อไปท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภค่ะ ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในชีวิตตลอดเวลานั้น เกณฑ์ที่พฤหัสบดีกลับเข้าไปเดินในราศีมังกรน่าจะสั่นสะเทือนย่อมย่อมในทางชีวิต เรื่องในบ้านหรือการเรียนต่อระดับสูงหรือคดีความ หรือ อะไรอีกล่ะ สุภาโชค ผู้สนับสนุน อนุญาโตตุลาการว่ากันไปทางไกลก็ว่ากันไป ถ้ามีเรื่องผะอืดผะอม ก็ให้เลือกทางใหม่ตามที่มุ่งหวัง นะคะเพราะว่ามันพวกท่านจะต้องสั่นสะเทือนในทางชีวิตละ เรื่องในบ้านละหรือการเรียนต่อระดับสูงหรือคดีความละเช่นบางคนเคยดำรงตำแหน่งนี้ เออถึงเวลาต้องขึ้นน่ะก็ต้องเปลี่ยนทางเปลี่ยนตำแหน่งไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงถือว่าเป็นช่วงโชคดีเล็กๆในทางชีวิตถึงแม้จะสั่นสะเทือนบ้างโชคดีเล็กๆในเรื่องในบ้านเป็นส่วนใหญ่หรือเรื่องการเรียนต่อระดับสูงหรือคดีความอ่า แล้วก็ เอ่อเกณฑ์นี้ จะโชคดีเล็กๆถึงตัวเองลูกหรือได้แฟนแดนไกลหรือได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเลือกทางชีวิตใหม่ ดีที่สุดเลย นะหลายคนไม่อยากยกตัวอย่าง ต่อไปท่านที่ลัคนาสถิตราศีกรกฎตอนนี้ออกแนวร้าย <laughs> โทษทีลืมกรกฎไปว่าจะต้องออกแนวร้าย <laughs> ข้ามไป <laughs> ไม่เป็นไร ฟังฟังไปนะคะ ในบรรดาสิ่งดีร้ายที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและชีวิตของพวกท่านที่กำลังมีรอยช้ำหรือแตกหรือว่าพินทุบาทเรื่องคู่ครองหรือบรรดาหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลายพระเสาร์เล็งลักค่ะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ยังจะเป็นไปอีกนานนั้น บางคนก็เจอคดีความ เพราะว่าพระเสาร์ภพที่เจ็ดถึงภพที่เก้าด้วย แล้วก็บางทีพ่อแม่ก็ป่วย บางทีเอ่อเป็นเรื่องที่หรือว่าพ่อแม่คู่ครองหรือหุ้นส่วนนี่ป่วยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าดวงแตกพระเสาร์เล็งลักแล้วก็จะเป็นไปอีกนาน แต่ระยะสั้นๆระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำนี่ก็กินอร่อยมากเลยค่ะ เรื่องดีเกิดขึ้นชั่วคราว พอที่จะสั่นสะเทือนเล็กๆ เกี่ยวกับสถานะของคู่ครองที่น่าจะดีมากกว่าร้าย <coughs> เช่นบางคนได้คู่ ซึ่งอาจจะสูงอายุ หรืออายุน้อยกว่า หรืออาจจะแม่ม่าย หรือคู่ครองเจริญก้าวหน้า ได้หุ้นส่วนชีวิต หรือเพื่อน หรือสังคมใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะ เข้ามาช่วยระยะสั้นๆ พฤหัส เพราะพวกท่านเนี่ยต้อง เอ่อ ช้ำแตกไปอีกยาวเสาเล็งรักอะ ป้าฟองเนี่ยกลัวนักอะ <laughs> เออ บางทีไม่รู้อะไรจะเกิดนะ มันคอยจังหวะอยู่ ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ในบรรดาเรื่องร้ายที่จะเกิดได้ตลอดเวลานั้น ปรากฏการณ์ที่จะโดดเด่นจากเกณฑ์นี้คือ เกิดอาการสั่นสะเทือนเล็กๆในเรื่องลูก ความรักหรือความหวังใหม่ๆ ความบันเทิงเริงรมในชีวิต จึงเป็นระยะที่ควรจะเลือกเดินทางใหม่ ทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมๆที่ทำมา เช่นไม่เคยขายของออนไลน์ก็ควรจะเริ่มนะ บางคนได้ลูกหลานคนใหม่ได้แฟนใหม่นะคะ อาจจะมีจังหวะดีๆเล็กๆในเรื่องโชคจากการเสี่ยง แต่ เอ่อ ก็ต้องทำใจว่าได้อะไรจะได้กลางๆ เพราะว่าถูกคุมโดยพระเสาร์ พระเสาร์อยู่ที่นั่นจะได้ของบ่อเลิศพร้อมพอใช้การ ดูท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านก็เล่นอะไรใหม่ๆ คือคลับเฮาส์ของท่าน มันเป็นเรื่อง เอ่อ ท่านก็ลัคนาสถิตราศีกันนะคะ ท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุล ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่เกิดได้ตลอดเวลานั้น ปรากฏการณ์ที่จะโดดเด่นจากเกณฑ์นี้ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ จะเกิดการสั่นสะเทือนเล็กๆ ดีขึ้นเล็กน้อย เกี่ยวกับบ้านที่ดินรถเก๋งหรือกงสี หรือมรดกหรือการเรียนที่เป็นฐานสำคัญของชีวิตพวกท่าน ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวรอบใหม่อยู่ ที่อาจจะกระทบไปถึงงานและพ่อแม่ และแม้อาจจะมีเรื่องกับพี่น้องระยะนี้แต่ก็จะเป็นระยะที่ความทุกข์ ความอึดอัดใจในบ้านจะดีขึ้นบ้าง เพราะว่าท่านที่ราศีตุลต้องทุกข์เพราะพระเสาร์ไปอีกยาวนะ อันนี้คงจะรู้กันแล้ว ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิกอ่ามาแล้วมาแล้วแมงป่อง ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดได้ตลอดเวลานั้นอ่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องดีเรื่องร้ายอย่างเดียวนะคะ ปรากฏการณ์ที่จะโดดเด่นในเกณฑ์นี้ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ จะเกิดการสั่นสะเทือนด้านดีสองเท่า เกี่ยวกับอภิมหาบุญเก่าซ้อนบุญเก่า ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเลยทีเดียว ที่แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเช่น เอ่อ มันเป็นภพที่สามของดวงชะตาของท่านนะ ราศีมังกร บางท่านได้เซ็นสัญญาใหม่ๆ เอ่อ ที่เคยค้างเติ่งมาก็ได้เซ็นสัญญาตามระดับวาสนา หรือเงินที่ลงทุนไว้ก็เริ่มเดินหน้า หรือลูกหลานก็ก้าวหน้าผิดปกติผิดหูผิดตา ถ้าได้แฟนช่วงนี้ถือว่าเป็นบุญเก่าต่อกัน หรือญาติพี่น้องก็จะพลิกพัฒนาไปสู่ความมั่นคง อีกทั้งจะกลับมาได้ผลดีจากการท่องเที่ยวเดินทางใกล้ๆ เอ่อ อภิมหาบุญเก่าซ้อนบุญเก่าเลย พระเสาร์เป็นสามอยู่ อยู่ที่มังกรน่ะ พระเสาร์เป็นสามท่านทายหมายได้เพลิดเพลายศเงินทอง พฤหัสบดีมาเป็นสามกลับมาเป็นสามอีก ที่ราศีมังกรกับลัคนาของพวกท่านน่ะซ้อนกันน่ะ สั่นสะเทือนเลยแผ่นดินไหวเลย พฤหัสบดีเป็นสาม ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภาเห็นไหม บุญเก่าซ้อนบุญเก่ารีบเอาเสีย เอ่อ ดีใจด้วย สองเดือนน่ะ <laughs> บางทีสองเดือนนี่แหละ <laughs> จังหวะทองของชีวิต แต่ไม่เป็นไร พระเสาร์ให้คุณต่อไปนั่นถึงมีนาหกหกนู่นน่ะ เอาละ ลัคนาราศีสุดท้าย ลัคนาสถิตราศีธนู ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดได้ตลอดเวลานั้น ปรากฏการณ์ที่จะโดดเด่นจากเกณฑ์นี้คือ เกิดการสั่นสะเทือนดีขึ้นเล็กๆในเรื่องเงิน พอให้อุ่นใจได้จากทุกข์ที่ต้องแบกภาระเรื่องเงินมานานและจะแบกไปอีกยาว เช่น บางท่านโชคนี้ บางท่านช่วง ช่วงนี้โชคดีได้ปรับโครงสร้างหนี้ แต่ก็ต้องผ่อนไปอีกยาว ชนิดที่ไม่ต้องติดต่อไป เจรจามานานแบงค์จุ๋ยเตะจุ๋ย สุดท้ายแบงค์ติดต่อมาเองเลย อ่า ก็มีนะ บางคนต้องซ่อมบ้านซึ่งจะต้องใช้เงินมากคิดมากเป็นต้น แต่ไม่ว่าท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู จะทุกเรื่องเงินนำหน้าชีวิตขนาดไหน ระยะนี้น่าจะแก้ปัญหาได้ เช่นที่ป้าฟองบอก บางคนเคยเจรจากับเจ้าหนี้มานานไม่คืบหน้า ระยะนี้เจ้าหนี้ก็อาจจะติดต่อกลับมาเอง หรือบางท่านเจ้าเป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้กลับโทรมาจะคืนเงินนะเจ๊ งงเลย หายไปเป็นปี <laughs> มันเป็นไปตามโฉลกค่ะ พฤหัสบดีเป็นสอง คือท่านอยู่ราศีธนูพฤหัสบดีเดินเข้ามังกรก็เป็นสอง <laughs> ศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเอง เอาละ จะยังจะมีอย่างนี้อีกนะ งวดหน้า เอ่อ ก่อน เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะทำนายให้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พฤหัสบดีย้ายราศีอีก เออ ตอนนี้เอาสองเดือนนี้ไปก่อน กันยาตุลาพฤศจิกา ใช่ไหม ใช่ใช่ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน YouTube ของพวกเราตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพราะว่าป้าฟองจะได้ค่าขนมบ้าง จากการมานั่งคุยอยู่คนเดียวเหงาเหงา สวัสดีค่ะ